จากรวงข้าวสีทองที่คัดสรรเฉพาะสายพันธุ์เกรด เอ แยกเอาส่วนรำข้าวและจมูกข้าว uriza q10 เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ผ่านกระบวนการสกัดเย็น ไม่มีสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้สารอาหารอย่างครบถ้วนทั้งโอเมก้า สาม หก เก้า โคเอนไซม์ q10 วิตามิน ซี อี บี แคลเซียม โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แกมมาออริซานอล ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรวมสารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์กว่า สิบ รายการมาไว้ในหนึ่งเดียว uriza q10 น้ำมันรำข้าวจมูกข้าว คำตอบที่จะทำให้คุณไม่กล้าปฏิเสธสูตรลับแห่งความ perfect ที่ช่วยดูแลเรือนร่าง ความงาม บำรุงสมอง และสุขภาพที่ดีอย่างยาวนาน พร้อมสู้ทุกสถานการณ์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเรื่องความงามให้คุณดูอ่อนเยาว์มีชีวิตชีวา ริ้วรอยลดเลือน บำรุงเส้นผมให้ดกดำเงางาม ลดความเครียด ลดการเกิดสิว และป้องกันการทำร้ายจากรังสี ยู วี พร้อมดูแลสุขภาพแข็งแรงสมวัย บรรเทาอาการปวดศีรษะจากไมเกรน เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย โดยโคเอนไซม์ q10 ยังช่วยยับยั้งคอเลสเตอรอลที่จับตัวเป็นก้อน ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดหัวใจ ป้องกันต้อกระจกตา ด้วยวิตามิน อี และ ซี บำรุงกระดูก เพราะอุดมด้วยแคลเซียม ธาตุเหล็ก ร่างกายจึงแข็งแรงสดชื่น สิ่งสำคัญยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ความจำดีด้วยโอเมก้าและวิตามิน บี ซึ่งมีส่วนในการทำงานของระบบประสาท ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ เหมาะสำหรับผู้ที่พักผ่อนไม่เป็นเวลา และร่างกายอ่อนเพลีย uriza q10 น้ำมันรำข้าวจมูกข้าว ครบทุกการดูแลสุขภาพในหนึ่งเดียว สวยใสอ่อนกว่าวัย สุขภาพดี บำรุงสมอง